หน่วยเคลื่อนที่จังหวัดระยองค่ะได้ลงพื้นที่อำเภอวังจันทร์นะคะบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนถึงที่ค่ะ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานเปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนครั้งที่สองโดยมีนายปิยะปิตุเตชะนายกอบจระยองพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและผู้นำท้องถิ่นเข้าร่วมในกิจกรรม โดยภายในงานนั้นมีการให้บริการประชาชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะอาทิเช่นการตรวจสุขภาพเบื้องต้นแจกจ่ายพันไม้และพันปลาบริการให้คำปรึกษาด้านการเกษตรปศุสัตว์อบรมแนะแนวอาชีพรวมถึงการจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดและมอบสิ่งของจำเป็นแก่ผู้ยากไร้ โดยโครงการดังกล่าวนี้มีเป้าหมายเพื่อเป็นการลดความเหลื่อมล้ำและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ห่างไกลพร้อมยึดหลักเข้าใจเข้าถึงพัฒนาโดยนำภาครัฐออกไปให้บริการใกล้ชิดประชาชนอย่างทั่วถึงนอกจากการให้บริการแล้วนะคะยังมีกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างภาครัฐกับประชาชนพร้อมรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนต่อไปด้วยค่ะ ส่วนที่จังหวัดสระแก้วได้จัดกิจกรรมโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนณโรงเรียนบ้านหันทรายตำบลหันทรายอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานราชการออกหน่วยโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนโดยมีหัวหน้าส่วนราชการพร้อมมาให้คำตอบในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่พร้อมทั้งมีการให้บริการประชาชนในพื้นที่และมอบจักรยานให้กับนักเรียนโดยชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสระแก้วพร้อมทั้งยังแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคมอบเงินให้แก่ผู้ด้อยโอกาสและอื่นๆอีกมากมายทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนนั้นได้เข้าใจและสามารถติดต่อกับหน่วยงานของทางราชการได้อย่างใกล้ชิดและถูกต้องอีกทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างส่วนราชการกับประชาชนอันจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาต่างๆพร้อมทั้งหน่วยแพทย์พอสวค่ะก็ได้มีการลงพื้นที่เพื่อให้บริการในด้านการรักษาโรคทั่วไปทันตกรรมและอื่นๆอีกด้วยค่ะ